สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการกินเค็ม การกินเค็มเนี่ยทำให้เราเนี่ยป่วยเป็นโรคไตจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลมาดูรายละเอียดในคลิปนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยได้เผยแพร่สาระความรู้ตรงนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของการกินเค็มเนี่ยนะครับปัจจุบันคนไทยเนี่ยก็บริโภคโซเดียมสูงถึง 4,350 มิลลิกรัมต่อวันเลยนะครับ ทั้งที่ในความเป็นจริงเนี่ยเราควรจะบริโภค โซเดียมนะครับไม่ควรได้รับโซเดียมเกินวันละ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะครับมากกว่า 2,000 มิลลิกรัมเนี่ยเท่าตัวเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากเครื่องปรุงรสนะครับประมาณ 3,600 มิลลิกรัมที่เราได้รับนะครับ ก็ส่งผลให้เราเนี่ยเกิดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือด และโรคไตวาย จากการศึกษาเนี่ยนะครับก็พบว่าคนไทยกว่า 22.05 ล้านคนเนี่ยป่วยด้วยโรคที่สัมพันธ์กับพฤติกรรมในการติดเค็มนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูปริมาณโซเดียมในเครื่องปรุงรสต่างๆนะครับ ว่าแต่ละชนิดมีโซเดียมผสมอยู่เท่าไหร่นะครับ อันแรกนะครับเกลือป่น 1 ช้อนชาเนี่ยก็จะมีโซเดียมเฉลี่ย 2,000 มิลลิกรัมนะครับเพียง 1 ช้อนชาเนี่ยนะครับ ซอสมะเขือเทศ 1 ช้อนโต๊ะ นะครับ1ช้อนโต๊ะมีโซเดียมเฉลี่ย 149 มิลลิกรัมนะครับ ต่อมานะครับน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะมีโซเดียมเฉลี่ย 1,350 มิลลิกรัมนะครับซอสพริก 1 ช้อนโต๊ะมีโซเดียมเฉลี่ย231 มิลลิกรัมนะครับ ต่อมานะครับซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะเนี่ยมีโซเดียมเฉลี่ยอยู่ที่ 1,190 มิลลิกรัมนะครับ น้ำจิ้มไก่ 1 ช้อนโต๊ะมีโซเดียมเฉลี่ย 385 มิลลิกรัม ซอสถั่วเหลือง 1 ช้อนโต๊ะมีโซเดียมเฉลี่ย 1,187 มิลลิกรัมนะครับและตัวสุดท้ายก็คือซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะเนี่ยมีโซเดียม 518 มิลลิกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือปริมาณโซเดียมที่อยู่ในเครื่องปรุงรสนะครับที่เราได้รับนะครับ ทีนี้วิธีการลดเค็มเพื่อสุขภาพที่ดีเนี่ยทำอย่างไรได้บ้าง ก็มีข้อแนะนำจากคุณหมอดังนี้นะครับ 1 ก็คือรับประทานอาหารที่ไม่ผ่านการปรุงแต่ง ปรุงอาหารเอง ชิมก่อนปรุง เลี่ยงการปรุงเพิ่ม เลี่ยงการใช้น้ำจิ้ม น้ำราด เลี่ยงอาหารรสจัดจ้าน เลี่ยงอาหารหมักดอง อาหารแปรรูป อ่านฉลากโภชนาการให้เป็นนิสัยนะครับ ใช้ส่วนผสมของสมุนไพรและเครื่องเทศเพื่อแต่งกลิ่นและรสชาติของอาหารแทนนะครับ นี่ก็คือวิธีการในการที่เราจะลดความเค็มเพื่อสุขภาพของเรานั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับการกินเค็มเนี่ยก็ทำให้เรามีสาเหตุของการเป็นโรคไตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ควรจะลดปริมาณโซเดียมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในเครื่องปรุงรสต่างๆเนี่ยนะครับ หันมาใช้ส่วนผสมของสมุนไพรและเครื่องเทศเพื่อแต่งกลิ่นและรสชาติของอาหารแทนนะครับ